พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จัก ประสบการณ์ และดำเนินชีวิตพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง สัปดาห์ที่ 5 การกระทำทุกสิ่งในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า วันพุธ เลขโรมัน 3 การที่เราอยู่ในพระนามขององค์พระเยซูเจ้านั้น มีความเกี่ยวข้องกับตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ดังที่ได้เปิดเผยไว้ในกิตติคุณของโยฮัน อาราบิก 1 โยฮันบทที่ 5 ข้อ 43 กล่าวว่า พระบุตรเสด็จมาในพระนามของพระบิดา ส่วนบทที่ 14 ข้อ 26 กล่าวว่า พระบิดาทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในพระนามของพระบุตร ตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกเปิดเผยไว้ในพระคัมภีร์2ข้อนี้ วงเล็บ 1 การกล่าวว่าพระบุตรเสด็จมาในพระนามของพระบิดาบ่งชี้ว่าพระบุตรและพระบิดาทรงเป็นหนึ่ง วงเล็บ 2 การกล่าวว่าพระบิดาทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในพระนามของพระบุตรบ่งชี้ว่าพระบิดาทรงเป็นหนึ่งกับพระบุตร อาราบิก 2 พระบุตรเสด็จมาในพระนามของพระบิดาและกระทำสิ่งต่างๆในพระนามของพระบิดา วงเล็บ 1 ข้อเท็จจริงที่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาในพระนามของพระบิดานั้น หมายความว่าพระองค์เสด็จมาร่วมกับพระบิดาและอยู่ในพระบิดา วงเล็บ 2 พระบุตรทรงเป็นหนึ่งกับพระบิดาและทรงมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระบิดา และพระบิดาก็ทรงทำการงานอยู่ในพระองค์ อาราบิก 3 พระบิดาทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในพระนามของพระบุตร และพระบุตรทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาจากพระบิดา วงเล็บ 1 การที่พระวิญญาณนั้นถูกพระบิดาใช้มาในพระนามของพระบุตร ย่อมเปิดเผยเป็นนัยยะว่าทั้งพระบิดาและพระบุตรทรงเป็นผู้ใช้พระวิญญาณนั้นมา วงเล็บ 2 ถ้าดูตามบทที่ 15 ข้อ 26 จะเห็นว่าพระบุตรทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาจากพระบิดา วงเล็บ 3 การที่พระบุตรทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาจากพระบิดา และการที่พระบิดาได้ทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในนามของพระบุตร ชี้ถึงเรื่องเดียวกัน วงเล็บ 4 ทั้งพระบิดาและพระบุตรทรงใช้พระวิญญาณนั้นมา กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระบิดากับพระบุตรทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน สัปดาห์ที่ 5 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 5 ข้อ 43 เราได้มาในพระนามพระบิดาของเรา และท่านทั้งหลายไม่ได้รับเรา ถ้าผู้อื่นมาในนามของเขาเอง ท่านทั้งหลายก็จะรับผู้นั้น โยฮันบทที่ 14 ข้อ 26 แต่องค์ผู้ช่วยนั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรา พระองค์นั้นจะสอนท่านทุกสิ่ง และให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวแก่ท่านแล้ว ในโยฮันบทที่5ข้อ43พระบุตรเสด็จมาในพระนามของพระบิดา ส่วนในบทที่14ข้อ26พระบิดาทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในพระนามของพระบุตร ตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกเปิดเผยไว้ในสองประโยคสั้นๆนี้ เมื่อพันธสัญญาใหม่กล่าวว่าพระบุตรเสด็จมาในพระนามของพระบิดา กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระบุตรและพระบิดาทรงเป็นหนึ่ง เมื่อพันธสัญญาใหม่กล่าวว่าพระบิดาทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในพระนามของพระบุตร กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระบิดาทรงเป็นหนึ่งกับพระบุตร พระบิดากับพระบุตรทรงกระทำสองสิ่ง คือพระบุตรเสด็จมาในพระนามของพระบิดา และพระบิดาทรงใช้พระวิญญาณนั้นมาในพระนามของพระบุตร แต่ละองค์กระทำบางสิ่งในพระนามของอีกองค์หนึ่ง นี่หมายความว่าทั้งสองพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกัน เลือกอ่านข่าวสาร โยฮันบทที่14ข้อ26กล่าวว่า แต่องค์ผู้ช่วยนั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรา โยฮันบทที่15ข้อ26กล่าวว่า แต่เราจะใช้องค์ผู้ช่วยจากพระบิดามาหาท่านทั้งหลาย คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ที่มาจากพระบิดา เมื่อพระองค์มาแล้ว พระองค์นั้นจะเป็นพยานถึงเรา เมื่ออ่านพระคัมภีร์สองข้อนี้ ก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าผู้ที่ใช้พระวิญญาณมานั้นคือพระบิดาหรือพระบุตรกันแน่ ถ้าพิจารณาตามโยฮันบทที่14ข้อ26พระบิดาทรงใช้พระวิญญาณมาในพระนามของพระบุตร การที่พระวิญญาณถูกพระบิดาใช้มาในพระนามของพระบุตรนั้น บ่งชี้เป็นนัยยะว่าทั้งพระบิดาและพระบุตรล้วนแต่เป็นผู้ที่ใช้พระวิญญาณมา จากนั้นในโยฮันบทที่15ข้อ26พระบุตรทรงใช้พระวิญญาณมาจากพระบิดา การที่พระบุตรทรงใช้พระวิญญาณมาจากพระบิดา และการที่พระบิดาได้ทรงใช้พระวิญญาณมาในนามของพระบุตรชี้ถึงเรื่องเดียวกัน พระบิดาทรงใช้พระวิญญาณมาในพระนามของพระบุตรหมายความว่าพระบุตรทรงใช้พระวิญญาณมาจากพระบิดา ทั้งพระบิดาและพระบุตรทรงใช้พระวิญญาณมา กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระบิดากับพระบุตรทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพระวิญญาณเสด็จมา พระบิดากับพระบุตรก็เสด็จมาด้วย พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณทรงเป็นสามแต่ทั้งหมดล้วนแต่เป็นหนึ่ง สามในหนึ่ง จากข้อพระคัมภีร์ด้านบนที่อยู่ในโยฮันบทที่14ถึง15ก็ได้ช่วยเหลือเราให้เข้าใจได้ว่าการอธิษฐานต่อพระบิดาในพระนามของพระบุตรนั้นหมายความว่าอะไร ในโยฮันบทที่15ข้อ16และบทที่16ข้อ22ถึงข้อ24องค์พระเยซูเจ้าทรงกำชับเหล่าสาวกให้อธิษฐานในพระนามของพระองค์ ตอนที่ข้าพเจ้ายังเป็นอนุชนอยู่ ข้าพเจ้าถูกสอนว่าเราควรอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า ไม่ใช่ในนามของเราเอง เพราะเราไม่คู่ควรที่จะขอสิ่งใดจากพระเจ้า ต่อมาข้าพเจ้าค้นพบว่าองค์พระเยซูเจ้าไม่ได้เสด็จมาในพระนามของพระองค์เอง แต่เสด็จมาในพระนามของพระบิดา แต่การที่พระองค์เสด็จมาในพระนามของพระบิดานั้น ไม่ได้เป็นเรื่องของความคู่ควร การอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า ไม่ใช่เรื่องของความคู่ควร แต่เป็นเรื่องของการเป็นหนึ่งกับพระคริสต์ พระเจ้าทรงกระทำให้เราเป็นหนึ่งกับพระคริสต์แล้ว การที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาในพระนามของพระบิดานั้น ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงนำพระนามของพระบิดามาใช้เป็นตราประทับ ข้อเท็จจริงที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาในพระนามของพระบิดานั้น หมายความว่าพระองค์เสด็จมาพร้อมกับพระบิดา และในพระบิดา เมื่อพระองค์เสด็จมาพระบิดาก็เสด็จมาด้วย ยิ่งกว่านั้นในโยฮันบทที่10ข้อ25 องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราได้บอกท่านทั้งหลายแล้ว และท่านมิได้เชื่อ การงานซึ่งเรากระทำในพระนามพระบิดาของเรา การงานนั้นเป็นพยานถึงเรา การที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานในพระนามของพระบิดา คือการเป็นหนึ่งกับพระบิดาและทำสิ่งต่างๆในตัวตนของพระบิดา ด้วยเหตุนี้องค์พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า เรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน ในโยฮันบทที่6ข้อ57 องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระบิดาผู้ทรงพระชนได้ทรงใช้พระองค์มา และพระองค์ก็ทรงมีชีวิตเป็นอยู่เพราะพระบิดา แนวคิดในที่นี้คือองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นหนึ่งกับพระบิดา ดังนั้นพระองค์จึงทรงเป็นอยู่ในตัวตนของพระบิดา และอยู่ในพระนามของพระบิดา เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตเยเนซิสตอนที่ 25